คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลา2 ทุ่มแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็จะมีตัวเลขมานำเสนอกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเซียนมาใหม่นะคะ ท่านผู้ชมเซียนซองลับนะคะเซียนบอกว่าเดินดีนะคะ ก็เลยอยากจะมานำเสนอ FC ช่องละออง channel ในโค้งสุดท้ายนะคะ จะแม่นหรือไม่แม่นก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ค่ะก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับเซียนนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเซียนพร้อมกันเลยค่ะ เบอร์นี่ครับบอสเตียน ไข่ดาว
ฮัลโหลครับ
ค่ะฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะพอดีแอดเอาอีกเครื่องหนึ่งโทรมาค่ะ อีกเครื่องหนึ่งอัดคลิปค่ะ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็เห็นว่ามีแนวทางมาแบ่งปัน FC ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นเลขอะไรเนาะจ้ะ
ครับเป็นเลขซองลับครับผม
อ๋อค่ะค่ะเดินดีไหมคะ
หรือว่า อะไรนะครับเดินดีครับผมเพิ่งหลุดงวดที่แล้วครับเป็นหวยสัญจรครับผม
เดิน อ๋อ อ๋อค่ะเข้ามากี่งวดแล้วคะ
เข้ามาตั้งแต่เดือนไอ้ตั้งแต่2 พฤษภาเป็นงวดแรกอะครับแล้วก็ยาวมาเลยเพิ่งมาพลาดงวดที่แล้วเองครับ
อ๋อค่ะค่ะแต่ว่าเคยแบ่งปันมาก่อนไหมคะเซียน
ก็เคยผมเคยให้ในเฟซอยู่นะหน้าเฟซผมให้ถูกมาตั้งหลายงวดแล้วนะสมาชิกเก่าๆอะครับผม
อ๋อเคยแบ่งปันในกลุ่มเฟซเนาะนะคะ
แค่กลุ่มไลน์ครับผมกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์นี่แหละครับ
โอ้กลุ่มไลน์ แต่ว่าไอช่อง YouTube ยังไม่เคยแบ่งปันใช่ไหมคะ
ครับยังครับผม
โอ้ยดีเลยค่ะ ก็มาแบ่งปันไอ้งวดแรกที่ช่องละออง channel เนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็ขอให้เข้าขอให้ปัง ขอให้ดังไปเลยเนาะพี่เนาะงวดแรกโอ้ยพูดไปขนลุกเลย
ครับผม ครับผม
<laughs>
มั่นใจอยู่ครับ มั่นใจอยู่ครับ
เอ้ยค่ะค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่แบ่งปันค่ะเซียน
ครับผม
ค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะ
อ๋อ พร้อมจะจดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อครับผมข้างบนนะครับผม
ค่ะ
เป็น697ครับผม
ข้างบนเนาะอันนี้บนเนาะ บนสาม
แล้วก็385ครับผม
697
ครับ 385ครับ
กับ 385
แล้วก็651ครับ
แล้วก็651ค่ะ
ครับ ครับผมตรงโต๊ะนะครับสามตัว
อ๋อ คือให้มาสามชุดนะคะ
อะไรนะครับ
ให้มาสามชุดนะคะสามตัว
ครับผมครับผมเดี๋ยวมีสองตัวอีกนะครับ
อ๋อค่ะ สองตัวมีตัวไหนคะ
สองตัวนะครับสองตัวก็จะมีสองตัวบนล่างนะครับกลับด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็มี97นะครับ
สองตัวก็สองตัวบนล่างเนาะเดี๋ยวบนล่างเนาะเดี๋ยวแอดเขียนก่อนบน
ครับผม
ล่าง บนล่างมี97เนาะ
แล้วก็ครับผมเดี๋ยวมีอีกนะครับเดี๋ยวเตรียมจดนะครับ
ค่ะ บนล่าง เลขวิ่งไม่มีบ่เซียน
ครับไม่มีครับไม่มีครับมันเป็นเลขลับเป็นเลขที่ผมซื้อมาไม่ใช่เลขคำนวณนะครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ97แล้วค่ะเซียน
85ครับ
85โอ้โห
แล้วก็56
85 56
36
36
งวดนี้จะเยอะหน่อยนะครับ มีเพิ่มมีสองหางปกติสองตัวผมอะจะมีแค่สี่หาง จะไม่เกินนี้แต่งวดนี้มันมีเพิ่มมาอีกสองหาง
อ๋อ ค่ะ
เตรียมจดอีกนะครับ ตัว51ตัวรองนะครับ แล้วก็61ตัวรอง
51กับ61
ครับตัวรองนะครับ ส่วนสี่ตัวแรกที่ผมให้ไปคือตัวเน้นครับผม
อ๋อ อ๋อ คือเน้นสี่ตัวสี่ชุดเนาะ
ครับผม ปกติเลขผมจะมีแค่สี่หางงวดนี้มันมาแปลก มันมาให้เยอะเหมือนกันนะพี่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ผมว่าน่าจะออกตัวเน้นสี่หางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมมั่นใจตัวเน้นสี่หางมากกว่า แต่ก็ซื้อให้ครบทุกตัวครับ ยังไงก็ถูกผมมั่นใจอยู่
อ๋อ ค่ะ ก็จะตรงกับหลายๆที่เหมือนกันค่ะ
ตรงหลายที่ไหมครับผม
ค่ะ หลายที่ค่ะ 51
ครับเดี๋ยวผมขอฝาก ID Line หน่อยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ฝากได้เลยค่ะ
เป็น ID TUM T T พิมพ์เล็กนะในตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ
C พิมพ์เล็กโอ้
TUM
ตัวที่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ TUM ครับผมภาษาอังกฤษ ตัว T แล้วก็ตัว U แล้วก็ตัว M ครับ
ตัว T ตัว U ตัว M เนาะ
8229ครับ
TUM 8 2
TUM นะครับ M นะครับไม่ใช่ตัว N M M
TUM เนาะ
ครับ TUM แล้วก็8229ครับ
TUM 8229
ครับผมใคร อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขหรือยังไงว่าได้มายังไงว่ามันถูกมายังไงอะไรอย่างเงี้ยทักไลน์มาถามได้ครับหรือว่าจะเข้ากลุ่มอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ แต่ผมงวดนี้ไม่น่าจะพลาดครับผมงวดที่แล้วพลาดอย่างแรงเลย
อ๋อ
งวดที่แล้วสัญจร
ค่ะค่ะ
รู้สึกว่าจะหลุดทุกแทบทุกสำนักเลยนะครับ
อ๋อ
เข้าไม่กี่เจ้า
ค่ะ ไอ้สามตัวเน้นตัวไหนคะสามตัว
สามตัวก็คือมันไม่มีตัวเน้นนะผมก็ซื้อครบทุกตัวครับ
อ๋อก็เน้นทั้งสามชุดเนาะ
ครับผมแต่สี่หางเนี่ยสี่หางสองตัวบนล่างกลับด้วยเนี่ยสี่ชุดแรกที่ผมให้ไปคือเน้นสี่หางเน้นสี่ชุดส่วน 51กับ61คือตัวรองครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ผมก็ซื้อให้ครบทุกตัวเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับก็ถูกมาตั้งแต่2 พฤษภาเพิ่งมาพลาดงวดที่แล้วงวดเดียว รู้สึกจะ 7-8 งวดติดแล้วมั้งแล้วเพิ่งมาพลาดงวดที่แล้วงวดเดียว
อ๋อ ค่ะค่ะ
งวดที่แล้วรู้สึกจะให้672เลยให้72สามารถให้72ตรงเลขดังมากเลยไม่ออกเลย 72
อ๋อ ใช่ 72 เลขดังค่ะงวดนี้ก็6116ก็ดังมากค่ะ <laughs> ใช่ดังมากค่ะ
ดังเหรอครับผมก็ไม่รู้นะเลขมันกระจายดังหลายตัวนะงวดเนี่ย
อ๋อค่ะไม่รู้ว่าจะซื้อได้หรือเปล่าเนาะ
แต่ ผมชอบสี่หางข้างสี่หางมากกว่าโดยส่วนตัว
อ๋อ ค่ะแอดก็จดไว้แล้วว่าจะซื้อค่ะ97ก็มีค่ะ56ก็มี61ก็มี51ก็มีค่ะ
97กับ85เนี่ยผมชอบมากเลยแต่ผมจะซื้อให้ครบทุกตัวแหละ
8 อ๋อ
ครับผมก็ได้มาตั้งแต่2 พฤษภาครับพี่แต่ผมไม่ส่วนมากผมจะเล่นเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเล่นเองบางทีก็เล่นตัวเป็นพันอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ยเดินดีน่าจะแบ่งปันตั้งนานแล้วเนาะเซียน
ไม่ครับตามเนี้ยพี่ผมมั่นใจว่ามันต้องถูกนะ
อ๋อ
มั่นใจมาก
ค่ะค่ะ
ครับผม
ก็งวด
มีอะไร
ค่ะงวดแรกของไงคุณพี่ก็ขอให้เข้าปังๆนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะจะได้ดังๆกับเซียนอื่นๆเนาะ <laughs> เพราะว่างวดแรกค่ะ
ได้ครับผมครับ
ค่ะค่ะก็สุดท้ายนี้ให้เซียนอวยพรให้ FC นิดนะ
อ๋อก็ถ้าใครอยากถูกก็ลองซื้อตามของผมดูเพราะว่าเลขผมมันเป็นเลขที่ผมซื้อมาเป็นเลขลับอีกทีนึงไม่ได้คำนวณเลขเองนะผมคำนวณเลขเองไม่เป็น
อ๋อ ค่ะ
คำนวณเลขเองไม่เป็น ซื้อมาอีกทีนึงแต่มันพลาดไปงวดที่แล้วงวดที่ มันพลาดไปงวดที่แล้วแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ ตั้งแต่2 พฤษภาได้มามันก็ถูกยาวมาเลยถูกติดติดกันมาเลยแต่มาพลาดงวดที่แล้วงวดเดียว
ค่ะ
ก็ลองตามดูนะครับผมว่าผมมั่นใจว่าต้องถูกครับผมก็ซื้อตัวเป็นพันหมดเนี้ยซื้อครบทุกตัวเลยครับผมก็ฝาก FC ลองตามดูนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะก็วันนี้แอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะ
ก็
ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง Channel นะคะ
ครับผม
ก็ขอให้โชคดีไปด้วยกันนะคะ
ครับครับผมก็ขอให้ FC ถูกกันทั่วหน้านะครับผม
ค่ะขอบคุณเซียนมากค่ะ
ผมมั่นใจในเลขของผมที่ได้มาครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะเซียน
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ